สำหรับการลงมาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ลำปาง
ครับก็ครั้งนี้เป็นการเดินทางครั้งที่ 4 ของคณะทำงานท่านอนุทินชาญวีรกูลที่เราลงมาดูในภูมิภาค มาตรวจเขต 15 นะครับ ซึ่งมีจังหวัดเชียงใหม่ลำปางลำพูนและก็แม่ฮ่องสอนนะครับ ส่วนวันนี้ท่านผู้ตรวจอรนุชประจำสำนักนายกก็ได้มาตรวจตั้งแต่เช้า แล้วผมกับท่านที่ปรึกษายานนท์ก็มาเริ่มตรวจกันเมื่อช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ได้ลงไปดูพื้นที่ประมาณสัก 3 จุด ก็ยังมีจุดหนึ่งที่จะมีปัญหาอยู่ที่ไม่สามารถที่จะใช้งบฉุกเฉินหรืองบกลางของท่านรองนายกได้ เพราะว่าพื้นที่ที่ขอโครงการมาเรื่องการขุดลอกเนี่ยเป็นในพื้นที่ของกรมป่าไม้นะครับ ซึ่งกรมป่าไม้เนี่ยได้มอบโครงการให้กับทรัพยากรการทางน้ำไปแล้ว ก็คงไม่สามารถที่จะมอบต่อเราได้นะครับ ส่วนอีก 2 โครงการก็เป็นโครงการที่ดูแล้วพี่น้องประชาชนนั้น เป็นโครงการที่ต้องการและมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับ เราก็มาดูให้แล้วก็เราจะนำเสนอโครงการนี้เพื่อได้รับการอนุมัติในวันที่ 28 ต่อไปนะครับ คือจริงๆแล้วก็มีทั้งขุดลอกและมีทั้งระบบน้ำนะครับ คือวันนี้บางพื้นที่ที่เราลงไปในภาคเหนือที่จะครบ 4 จังหวัดพรุ่งนี้ที่จังหวัดลำพูนด้วยเนี่ยเราจะดูทั้งหมด 47 โครงการงบประมาณประมาณ 50 กว่าล้านนะครับ จากทั้งหมด 172 โครงการที่ขอเราเข้ามานะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นแหล่งน้ำแล้วก็เป็นระบบกรองน้ำเพราะว่าเราอยากจะมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าสถานที่ไหนที่มีแหล่งน้ำแล้ว พี่น้องประชาชนสามารถจะได้รับน้ำมีการส่งเข้าถึงพี่น้องประชาชนด้วย และคุณภาพน้ำนั้นต้องดี ทั้งอุปโภคและบริโภคนะครับ ก็เราหวังว่าในโครงการขุดลอกต่างๆที่ทางจังหวัดหรือทางท้องถิ่นทำขึ้นมาผ่านถึงสำนักผู้ตรวจแล้วมาถึงท่านอนุทินเนี่ยจะเป็นโครงการที่สามารถตอบโจทย์ช่วยบรรเทานะครับภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ